ตัวอย่างของบุคคลผู้ว่ายากจะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญศึกษาความละเอียดไปพร้อมๆกันได้จากคลิปนี้นะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือ สังขธมนชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก สังขธมนะในภาษาบาลีหมายถึงการเป่าสังนะครับ สังก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ดังนั้นสังขธมนชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงบุคคลผู้เป่าสัง ในชาตินี้นะครับ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นคนเป่าสัง เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นภิกษุผู้ว่ายาก สำหรับบุคคลผู้ว่ายากนั้นก็คือบุคคลผู้ที่เมื่อมีใครบอกสอนอะไรที่เป็นประโยชน์ให้ ก็ไม่น้อมรับในคำพร่ำสอนนั้น หรือบางทีอาจจะถึงกับต่อว่าดุด่าบุคคลผู้ที่มาบอกมาสอนตนเองเสียอีก หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือทำทีเป็นเหมือนน้อมรับในคำพร่ำสอนนั้น แต่ก็ไม่ได้น้อมประพฤติตาม นี้คือความเป็นจริงของบุคคลผู้ว่ายาก เมื่อว่าโดยความเป็นจริงของธรรมะแล้ว ก็ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเลย มีแต่ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย สำหรับความเป็นบุคคลผู้ว่ายากนั้น โดยความเป็นจริงของธรรมะแล้วก็คือความเกิดขึ้นเป็นไปของอกุศลธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความโกรธความไม่พอใจ หรือโทสะ หรืออีกลักษณะหนึ่งที่เห็นชัดก็คือมานะความสำคัญตน ความถือตนนั่นเอง ทั้งหมดเป็นอกุศล เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ไม่ควรสะสมเลย สำหรับภิกษุรูปนี้นะครับ แม้ว่าจะได้บวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคำสอนที่สามารถนำออกจากทุกข์ได้จริง แต่ภิกษุรูปนี้ก็เป็นผู้ที่ไม่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเลย เพราะตนเองเป็นภิกษุผู้ว่ายาก ภิกษุรูปนี้นะครับ แม้ว่าอาจารย์หรือพระอุปัชฌาย์หรือภิกษุที่เป็นเพื่อนกัน คอยบอกคอยสอนอะไรที่ถูกต้องเป็นไปตามพระธรรมวินัย ไม่ว่าจะเป็นท่านพึงก้าวไปอย่างนี้ ท่านพึงถอยกลับอย่างนี้ ท่านพึงคูเข้าอย่างนี้ พึงเหยียดออกอย่างนี้ พึงเที่ยวบิณฑบาตอย่างนี้ พึงเป็นผู้ที่รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ท่านพึงเป็นผู้ที่สำรวมระวัง ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เป็นต้น ทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นถ้อยคำที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นคำแนะนำพร่ำสอนที่เป็นประโยชน์ แต่ภิกษุรูปนี้พอได้ฟังแล้วเป็นอย่างไร โกรธทันทีเลย ไม่พอใจเลย ต่อว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทันทีเลยว่า ผมไปว่าอะไรพวกท่าน ทำไมพวกท่านจึงมาว่าผมด้วยล่ะ พวกท่านเป็นอะไรกับผม นี่คือถ้อยคำที่เกิดจากจิตที่เป็นอกุศล แสดงถึงความเป็นบุคคลผู้ว่ายาก ปรากฏชัดเจนเลย ภิกษุรูปนี้เป็นภิกษุผู้ว่ายาก พฤติกรรมของภิกษุรูปนี้ก็ปรากฏไปทั่วเลยนะครับ วันหนึ่งครับ ภิกษุทั้งหลายได้ประชุมกันในโรงธรรมสภา แล้วก็ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นสนทนากันว่า ภิกษุรูปโน้นเป็นภิกษุผู้ว่ายาก ใครบอกใครสอนอะไรก็ไม่น้อมรับฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า บัดนี้พวกเธอกำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายจึงได้กราบทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบว่า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังสนทนากันถึงพฤติกรรมของภิกษุรูปโน้น ซึ่งเป็นภิกษุผู้ว่ายากพระเจ้าข้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำของภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล้วนะครับ พระองค์ก็ได้ทรงมีรับสั่งให้ภิกษุผู้ว่ายากรูปดังกล่าวนี้ได้เข้ามาเฝ้าพระองค์ เมื่อภิกษุผู้ว่ายากรูปดังกล่าวนี้ได้เข้ามาเฝ้าพระองค์แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสถามว่า ดูกระภิกษุ เธอเป็นภิกษุผู้ว่ายากจริงหรือ ภิกษุรูปนี้ก็กราบทูลตรงตามความเป็นจริงเลยนะครับว่า ข้าพระองค์เป็นภิกษุผู้ว่ายากจริงพระเจ้าข้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำของภิกษุผู้ว่ายากรูปนี้อย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสตำหนิพฤติกรรมอันไม่เหมาะไม่ควรของภิกษุรูปนี้ต่างๆนานา พร้อมกันนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุ มิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นที่เธอเป็นบุคคลผู้ว่ายาก แม้ในกาลก่อนเธอก็เคยเป็นบุคคลผู้ว่ายากมาแล้ว และเพราะความเป็นผู้ว่ายากของเธอนี้เองจึงทำให้บุคคลอื่นเกิดความเดือดร้อน ก็เลยเป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดง นั่นก็คือได้ทรงยกสังฆธรรมนชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่พระนครพาราณสี ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดในตระกูลของคนเป่าสังตระกูลหนึ่ง อาชีพของพระโพธิสัตว์ก็คือเป่าสังออกแสดงณที่ต่างๆ แล้วก็ได้รับทรัพย์ได้รับรางวัลจากผู้คนทั้งหลายที่เข้ามาดู นี่คือชีวิตความเป็นไปของพระโพธิสัตว์นะครับ ต่อมานะครับ ที่พระนครพาราณสี มีงานมหรสพติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน พอพระโพธิสัตว์รู้ข่าวนี้นะครับ ก็เลยมีความคิดว่าควรอย่างยิ่งที่เราจะไปเป่าสังแสดงณบริเวณใกล้ๆกับพื้นที่ที่ผู้คนทั้งหลายออกมาเที่ยวงานมหรสพ เมื่อพระโพธิสัตว์มีความคิดอย่างนี้แล้วนะครับ จึงได้ชวนบิดาของตนออกไปทำการเป่าสังณบริเวณใกล้ๆกับพื้นที่ที่ผู้คนทั้งหลายออกมาเที่ยวงานมหรสพ เนื่องจากงานมหรสพมีหลายวันนะครับ ทั้งพระโพธิสัตว์และบิดาก็ได้ทำการเป่าสังแสดงในงานมหรสพครั้งนี้จนจบงานเลยนะครับ มีผู้คนมากมายมาดูมาชม แล้วก็ให้ทรัพย์ให้รางวัลแก่พระโพธิสัตว์เป็นจำนวนมากเลย เมื่อจบงานมหรสพครั้งนี้แล้ว พระโพธิสัตว์ก็ได้พาบิดาของตนเดินทางกลับมายังเรือน พร้อมกับทรัพย์ที่ได้จากการเป่าสังในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งการเดินทางกลับมายังเรือนนั้น จะต้องเดินผ่านดงนะครับ ซึ่งมักจะมีพวกโจรดักปล้นชาวบ้านอยู่เป็นประจำ และในวันนั้นก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ มีพวกโจรดักปล้นชาวบ้านอยู่พอดีเลย ทันทีที่บิดาของพระโพธิสัตว์ก้าวเข้ามายังดงแห่งนี้ บิดาของพระโพธิสัตว์ก็ได้เป่าสังขึ้นเลย เป็นการเป่าที่ไพเราะมาก มีจังหวะจะโคน ปานประหนึ่งว่ามีขบวนของคนใหญ่คนโตเสด็จ เช่นพระราชาเป็นต้น ทำให้พวกโจรซึ่งกำลังซุ่มอยู่นั้น พอได้ยินเสียงสังนี้เท่านั้นแหละครับ ต่างก็ตกใจกลัวเลย คิดว่าเป็นขบวนเสด็จของพระราชา จึงได้พากันหนีไป พอสักพักหนึ่งนะครับ บิดาของพระโพธิสัตว์ก็เกิดคึกคะนองขึ้น ไม่ได้เป่าในจังหวะจะโคนที่ไพเราะเหมือนตอนแรก แต่เป่าตามความคึกคะนองของตนเอง เป่าทีที เป่าโดยไม่เว้นระยะห่าง นึกอยากจะเป่าอย่างไรก็เป่าอย่างนั้น แม้ว่าพระโพธิสัตว์จะคอยเตือนอยู่ตลอดว่า คุณพ่ออย่าเป่าอย่างนี้เลย เพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายในภายหน้าก็ได้ อย่าเป่าอย่างนี้เลย แม้ว่าพระโพธิสัตว์จะบอกจะกล่าวอย่างนี้ก็ตาม บิดาของพระโพธิสัตว์ก็ยังไม่ฟัง แถมยังกล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า เดี๋ยวพ่อจะขับไล่พวกโจรด้วยเสียงสังของพ่อนี้เอง นี่คือคำกล่าวของบิดาของพระโพธิสัตว์นะครับ แล้วต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น พวกโจรนะครับ ในขณะที่กำลังหนีไปอยู่นั้น พอได้ยินเสียงสังในระยะต่อมา ซึ่งเป็นเสียงสังที่ไม่เหมือนกับตอนแรกที่พวกตนได้ยิน เกิดความสงสัยจึงได้ย้อนกลับมาดู เพราะคิดว่านี่คงไม่ใช่ขบวนเสด็จของพระราชาเป็นแน่เลย พอย้อนกลับมาก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ขบวนเสด็จของพระราชาเลย แต่เป็นเพียงสองพ่อลูกเท่านั้น พวกโจรทั้งหลายที่ย้อนกลับมาก็เลยเข้าไปแย่งชิงเอาทรัพย์ของพระโพธิสัตว์ที่หามาได้จากการเป่าสังไปทั้งหมดเลย เมื่อพระโพธิสัตว์ถูกพวกโจรแย่งชิงเอาทรัพย์ของตนไปทั้งหมดแล้ว พระโพธิสัตว์จึงได้กล่าวตำหนิพฤติกรรมของบิดาของตนด้วยถ้อยคำว่า ถ้าพ่อจะเป่าสังก็จงเป่าไปเถิด แต่อย่าได้เป่าเกินประมาณเลย เพราะการเป่าสังเกินประมาณนั้นเป็นความชั่วช้า ก่อให้เกิดสถานการณ์ที่เลวร้าย เพราะทรัพย์ที่หามาได้จากการเป่าสังได้พินาศไปทั้งหมดแล้ว เพราะการเป่าสังเกินประมาณของพ่อนั่นเอง นี้คือคำตำหนิของพระโพธิสัตว์นะครับ ที่ได้กล่าวตำหนิในพฤติกรรมของบิดาของตนซึ่งเป็นบุคคลผู้ว่ายาก ต่อจากนั้นนะครับ พระโพธิสัตว์ก็ได้พาบิดาของตนเดินทางกลับมายังเรือน แม้ว่าในครั้งนี้จะถูกพวกโจรแย่งชิงเอาทรัพย์ไปทั้งหมด แต่ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป นี่ก็คือชีวิตในชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า บิดาในครั้งนั้นก็คือภิกษุผู้ว่ายากในบัดนี้ ส่วนบุตรในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกสั้นๆนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า บุคคลผู้ว่ายากไม่มีทางที่จะเจริญได้เลย เพราะใครบอกใครสอนอะไรก็ไม่ฟัง นั่นก็ย่อมจะมีแต่สะสมหมักหมมพอกพูนสิ่งที่ไม่ดีต่อไป ไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมปรับปรุงในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรของตนเอง พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงจึงเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลที่ดีเป็นอย่างยิ่ง พระธรรมที่ทรงแสดงในเรื่องของความเป็นบุคคลผู้ว่ายาก ก็เพื่อที่จะให้ได้เห็นโทษเห็นภัยของความเป็นบุคคลผู้ว่ายาก แล้วก็เป็นบุคคลผู้ว่าง่าย เมื่อมีใครบอกใครสอนแนะนำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้ก็น้อมรับฟังและก็น้อมประพฤติตาม เพราะโทษของตนเป็นสิ่งที่เห็นได้โดยยาก บุคคลผู้ที่เป็นบัณฑิต บุคคลผู้ที่มีปัญญา เมื่อท่านเห็นโทษของเราแล้ว ท่านก็เสียสละเวลา มุ่งประโยชน์เกื้อกูล จึงมาบอกมากล่าวมาสอนมาแนะนำ นั่นคือผู้ที่หวังดีอย่างยิ่งต่อเรา จึงควรอย่างยิ่งที่เราจะขอบพระคุณในความเกื้อกูลของบุคคลผู้นั้น สำหรับความเป็นบุคคลผู้ว่าง่ายนะครับ เป็นมงคลเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความเป็นผู้ว่าง่ายในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการตั้งใจฟังตั้งใจศึกษาด้วยความเคารพละเอียดรอบคอบ ไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นปัญญาของตนเอง แล้วก็น้อมประพฤติตามคำสอนของพระองค์ สังสารวัฏยังอีกยาวไกลมากเลยนะครับ เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด ยังต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ที่พึ่งในชีวิตก็คือ คุณความดีและความเข้าใจพระธรรม แล้วความเข้าใจพระธรรมจะมาจากไหน ก็ต้องมาจากการได้อาศัยพระธรรมซึ่งเป็นคำจริงแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ที่ตนเองได้ฟังได้ศึกษาด้วยความเคารพละเอียดรอบคอบ ไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เพราะพระธรรมคิดเอาเองไม่ได้เลยนะครับ ต้องได้ฟังต้องได้ศึกษาจากผู้ที่ทรงตรัสรู้ความจริง คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆที่มีชื่อว่า สังขธมนชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ